อุ้ย หน้าผี สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับเกม Garry's Mod นะครับ ในแบบ horror เช่นเดิม ก็อยู่เพื่อนคนเดิมครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปให้พร้อมยังพร้อมแล้วเข้าเลย
เดี๋ยวอันนี้ก่อนกด
ไม่มันห้ามแค่ห้ามรอแค่นั้นอะห้ามรอแล้วก็
แล้วก็
เออเพชรแล้วมันจะ
13 ปีขึ้นไป
แล้วมันอะไรนี่เพชร กดวิ่งไม่ได้
อ่า
กดคลิปปุ๊บเสียงด้านเลยกดดูดิ นี่เนี่ย เข้าไปเลย อุ้ย
โอ้
นี่ไม่เสียง
โอ้ย
เสียงแสบหูเวท แฮร์รี่พอตเตอร์มาเองเลย โอ้ยเสียงแบบ แสบหูมาก
หูฟังพังไงเลยว่าเบาเสียงแป๊บนึง
แสบหูมากเมื่อกี้โอ้โห
จะเลือก
เสียงดังเกินไป เพชรใช้ได้เพชรใช้ได้ปะ มีเสียงซ้อนด้วย
อ่า
เสียงแสบหูมากเมื่อกี้
เออ
แฮร์รี่พอตเตอร์มาจากไหนวะ นี่แบบผีนะเว้ยเฮ้ย นี่ไงกดคลิปแล้วเสียงพุ่งเลย ตกใจว่ะกดคลิปแล้วไม่ได้เลย เพชร
แป๊บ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 
อยู่คนเดียวมันวังเวงเพชร โอ
เสียงอะไรวะ
้
มา
โอเคไปข้างในก่อนที่นี่ก่อนนะ โทษนะโทษนะ ห้องอะไรวะ โอ้โหมันมืดจังวะ โอ้โห กลับไหมกลับไหม
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
วิ่งไม่ได้ด้วย ไม่มีหรอ เพชรเปิดได้เพชรเปิดได้นี่
อืม
หาของมั้ง โอ้โหเสียง What the fuck ไม่ตกใจป่ะ
อ้าว
เสียงดังมากอ่ะ หูฟังพังแน่นอนเลย ลั่นเลย แต่เสียงหน้ามาจากไหนวะ โอ้ยเสียง เสียงหน้าจากไหนไม่รู้อะ แต่ก็ดีมันที่มันทำให้สว่างขึ้น มันน่ากลัวตรงไหนวะ เพื่ออะไรวะ
ไม่มีอะไรแล้วมั้ง
ไปไป
อืม บอสมีห้อง
อุ๊ยกดคลิปแล้วมันแบบ
มีห้อง
เฮ้ยมีเหรอ
เผลอกดวิ่งไหม
เพชร3376 C
ไปไม่ได้วะ
3376 C
33764
What the กดชิปเพื่อเสียงลั่นเลยเนาะ กุญแจอ๋อไป แต่ละห้องนี่หว่า ห้องแรกไม่ผ่านเลยเพชร
ไป มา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 
เพชรเจอเพชรเจอเพชรมานี่มานี่มานี่ ห้องเดิมห้องเดิม
อ๋อ
ไอ้คีย์บอร์ดอะ นั่นแหละมันคือกุญแจ เสียงใครกรีดวะ โอ้โห the fuck
อีกแล้วเหรอวะ ปลดไปละหนึ่ง
ใช่ ตกใจเสียงมันอะมันทำจำตะแกถึงมันน่ากลัวแต่ก็ ผมกดแล้วเหรอ
อืม
ติดเขาผมกดแล้วเว้ย มันอาจจะมีอะไรโผล่มาก็ได้นะ ไอ้มึนว่ะ
อู้
99ดี เพชรเอาไปแล้วเอาไปเอาไป
แป๊บนึงเดี๋ยวมา
แล้วมันก็ปล่อยให้เราอยู่คนเดียวอีกแล้วนะ <coughs> 99ดี งั้นผมขอตัดกันนะครับ เดี๋ยวเพื่อนมาก็ค่อย มาอีกทีหนึ่ง มาครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งมา ต่อเลย ทางเดินทางนี้ดิ
โอ้โห ฮะ
ทางไปได้ไปได้ไปได้ โชคดีนะว่ามาถูกทางเนี่ย โชคดีมากมาถูกทาง
หลงแล้วมั้ง โอ้ย
อะไรวะ
หน้าผี
ใช่เหรอ
เออ
เราไม่เห็นวะ เพชรถือไงเราไม่เห็นเราไม่ถือ สองละ เมื่อกี้วะ อย่าเผลอกด กดชิปนะเพชร กดชิปไม่ตายนะ
อืม
กดชิปนี่แบบ เสียงระเบิดมากระเบิดหูโอ้โหอะไรนี่ เพชร
อืม ดำน้ำมั้ง เอาอีกแล้วแป๊บนึง โทรศัพท์มา
โอเคโอเค โอเคต้องนำ
โอ้โอ้
โอ้ เพชร เพชรเลือดรถเหรอเพชร
ทำไมเลือดลดวะ ทำไมเลือดลดวะ
หรือว่ามันเป็นแจงข้างล่างหรือว่ามันต้องไวต้องไวต้องไว
ให้หามัน
ต้องไวต้องไว
โอ้จะตาย
โอ้ย
เลือดเหลือห้าตาย
เออ
โห
What the fuck
น้ำอะไรวะทำไมตายวะ
เป็นน้ำถูกไฟช็อตน้ำเป็นน้ำแน่นอะ ห้องไหนแล้ววะ
ตรงไหนวะ
ห้องนี้ห้องนี้ เปิดไฟฉายแล้ว ไม่ต้องไวไม่ต้องไว
โอ้เด้ง เด้งลงเด้งขึ้นมาเลยครับจังหวะนี้ โอ้โหโอ้ช็อตช็อตช็อต
เฮ้ยไม่เจอไม่เจอไม่เจอวะไม่เจอเลยวะ The fuck
ผีตรงไหนวะ เอ้ยบอสทำไมเองเป็นตัวแบบนี้แล้ววะ
เทพเปลี่ยนตัวแบบอีกแบบนึงละ พร้อมยัง
พร้อม
โดด เฮ้ยมันขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้
ไม่ได้ก็ไม่ต้องขึ้น
ไม่เจอแล้วเจอแล้ว อุ้ย หน้าผี
เอา
หน้าผี
โอ้โหอะ
โอ้ตกใจตกใจ
หยิบมาให้ทัน
หนีไม่ทัน ตกใจหน้าผีเมื่อกี้
เร็ววะเร็ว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 
ไป
เออ
ตกใจนะผีเมื่อกี้
ต้องอยู่ให้เป็น
ซึ่งอยู่เป็นใช่ ต่อไปห้องไหน นี่ห้องไหน
เออห้องถัดไปเลย
เพชร คือทำไมมันผีตรงไหนเพชร ไอ้
โอ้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 
จำสแกนไม่มีเพชรมันมีตอนที่หยิบคีย์บอร์ดอะ
เออไม่เราตอนเราเดินออกมาอุ้ย เมื่อกี้อะไรผ่านมาบอสเห็นป่ะ
ไม่เห็นอะ
เป็นเงาผ่าน
ไปไปไป
อ๋อเปิดไฟได้เนาะอ๋อหิน
เออก็ว่าอะไรผ่าน
เราจะไปได้ป่าวเนี่ย
ไประวังระวังโดนก้อนหินนั่นไง
โอ้
กำลังบอกอย่าโดนเอื้อ
อะสิ่งที่เคลื่อนที่
มันโดดมันวิ่งไม่ได้ไงปัญหา
โดนสิ่งที่เคลื่อนที่ฆ่า
เออเพชรได้อยู่เพชรได้ เพชรอยู่ไหน
จังหวะนี้
ต้องรอดเพชรต้องรอดแล้ว
จังหวะ โอ้รอดว่ะ
จิ๊บมาเราผิวเราเราผิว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 
คีย์บอร์ดอยู่ตรงหน้าแล้ว บอส
เราผิวเว้ย กดเลย
รับไปเลย
อ่ะยอมยอม โอ้ยตก
โอ้เอา
โอ้โหนึกว่าตก
โอ้
อย่าผีอย่าฉันตะแกนะ
โอ้ไม่โดนว่ะ
ไม่โดนไม่โดนว่ะ เฮ้ย
ไป บึ๊บ
ห้องน้ำเพชรไม่ต้องห่วงเพชรตอนเข้าไปไม่มันไม่จำตะแก
เอาแล้วห้องแบบนี้
เฮ้ยอะไรวะ
6 9 6 3 4 3 4
เพชรมันให้สุ่มมันให้สุ่มเอา
โอ้ยโอ้ยห้อง
ตรงนี้
มันกดแล้วบอสห้องมันทับแล้วบอสกดกดกด6969แล้ว6969เอ้ยบีบแม่งแล้วบอส
1548 1548อะไรอะไร
9999 9999เอื้อ
เออ เพชรดูมันห้องหลอกเพชรมันห้อง
ประตูหนี
หลอกควายเปล่าวะ
ไม่ได้ห้องหลอกควายหรอก มันก็มีอยู่ทุกห้องเนี่ยมันมีกี่ห้องมันก็
นี่ไง อ๋อนี่ไงเห็นไหมมันห้องหลอกควาย
ไหน
นี่ไง นั่นแหละเนี่ย
เอาไปนว่าต้องตายก่อน
หืม ต้องตายอย่างไงต้องตายก่อนไม่ตายมันก็ไม่ได้ เออ ไป โอ้ย
แล้วพวกกูก็ควายเข้าไปกัน
ใช่ก็อุตส่าห์หาว่ามันไม่ได้เว้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับ เย็บ
เฮ้ย
โอ้ โอ้
โอ้ย
โอ้ จังหวะนี้
หาคีย์บอร์ดให้เจอ เป็นนี่เป็นนี่
คงต้องมุดไปสถานเดียวแล้วถ้าหน้าผีโผล่ออกมา
ใช่ ไม่โผล่ไม่โผล่ไม่โผล่
โอ้
ผมจะสแกนตรงเนี้ย
โอ้ย
อะไรเฮ้ยอะไร
โอ้ย
อะไร
ผี
<laughs> เป็นหน้าเด็กว่ะ
ไม่ใช่หน้าเด็ก
หน้าไงวะ
หน้ายมบาล
นี่เหรอ
เออ แม่งกูจะไม่เล่นแมปแบบนี้อีก
อย่ากลับหลังมานะเว้ยเพชร
อุ้ยเอาอีกแล้วบอสมึงนำเลยบอสมึงนำเลย นำ
<laughs>
นำเลย
ก้มไว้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  ก้มไว้
ฮะ
เพชรนี่เพชรเข้ามา
โหบอสแล้วทำไม
นี่ไง
91B
เพชรเพชรเข้าไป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 เราถือนี่เราโดนอยู่เพชร
แล้ว
เราโดนอยู่แล้วเพชรเราโดนอยู่แล้ว
เข้าไป เข้าไป
ครับ
ไม่อยากเจออีกแล้ว สองรอบก็เกินพอ
<laughs> โคตรเกลียดไอ้ช่วงวุฒเนี่ยมันน่ากลัวตอนทำสแกร์อะ โอ้ยโอ้ย
เจอสินะเจอสินะ
เพชร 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 โอ้โหย
รู้ใช่ไหมว่ามันเป็นยังไง
โอ้โหเพชร มันไม่ใช่ยูมาบานเพชรมันเป็นหน้าแบบ เละๆอ่ะ
ไม่มันสุ่มมันสุ่มมันสุ่มหน้า
เพชรไปเพชรกลับไปทางตัน
ไป
ทางตัน
ไป
ไอ้เพชรไปไม่ได้มันไม่ได้เพชรมันไม่ได้เพชรไป
ไม่นำเออไป
ไอ้ชิบหาย
ไม่ได้ก็เอาให้ได้อะ
ทางนี้ทางนี้ โอ้น่ากลัวมาก ก้มก็ไม่ไหวแล้วเนี่ยจะเปิดเลย
เปิดไม่ได้
ขึ้นยังไงไว้บ้า ถึงนะ เพชรเพชรเพชรถือคีย์บอร์ดเพชรถือคีย์บอร์ดเลย อ๋อแล้วทำไมเพชร
ฮะ
ไง ไงไปนี่ไง
อืม
อ๊บตก
อ้าว เอา เกิดไม่ขึ้นหรอ
กด control ก็โดด กด shift เฉยเลย กด shift ไปเสียงแบบลั่นเลย
เออ
มันไปไกลเกิน
โอ้ แม่ง
ไงต่อวะ
ไม่ไหวนะแบบนี้ เฮ้อ
ที่ประตูไม่เปิดเพชร
ประตูไม่เปิดเหรอ
เออ
งั้นเราก็มาผิดทางกันแล้วบอส แล้วคีย์บอร์ดก็อยู่ข้างบน
ก็ว่ากัน โอ้ยหนึ่งนะ
เออไปไป
ไม่ยัง frame rate ตกไปหนึ่ง frame rate drop โอเคไป ต้องนำใช่ไหม
อืม
ไอเวน
เฮ้ยบอสอย่าเพิ่งหลงแล้วบอสหลงแล้ว
หืม
เออโอเคไป เฮ้ยคีย์บอร์ดหลุด
พี่หยิบไปหยิบไปเดี๋ยวนำเอง
ไม่เอาหยิบ
ไอ้นี่ ข้างหน้าไปต้องนำตลอดนะเพชรนะ
ฮะ จะไม่นำอีกแล้ว
สั้นนะเพชร กลับไปเพชรกลับไปเลยเพชรเราเจอแล้วสองรอบแล้วเพชร
ตันเหรอ อ่ะ
ไปเลยไปเลยเพชรไปเลยเราดันแล้ว
เออ โอ้ย
เพชรต้องนำเพชรต้องนำบ้าง ข้างหน้าไปต้องนำบ้างเพชร
คุณนำแล้วบอสเจอสามรอบอะ รอบแรกถือคีย์บอร์ดออกมาจากห้องเขาวงกต
มันสุ่มใช่ไหม
เออมันสมหน้าผี
เพชรตอนแรกบอกว่าน่ากลัวแล้วเพชรนะ แต่ทำไมหลังๆมันน่ากลัวจังวะ
เออ ห้องเดิมบอกว่าบอส
ไปเปิดประตูดูอ่ะเปิดได้ เปิดประตูดิ เปิดประตู
เออ เอ้าคีย์บอร์ดหาย
เอาเฮ้ย เอาเพชร
ฮะ
พี่พลอยบอกไปไหนเพชร
เฮ้ย คีย์บอร์ดหายไปไหนวะ
เปิดประตูเปิดประตู
บอส โอ้ อ๋อคีย์บอร์ดอยู่ข้างใน
เพชรนำเพชรนำมั่งเพชรนำมั่งเพชรนำมั่ง ยี่นำละ
หลับตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บอส
อืม ถือให้ถือให้ถือให้มาไปไปถือให้
บอส
อะไร
อืม กูเสียวจริงๆนะบอส
เออถือเหมือนกันเพชร ถือคีย์บอร์ดนะเพชรนะอย่าลืมดิ
ก้มหน้าก้มหน้า
เจอทั้งคู่เจอทั้งคู่ ไม่ได้หรอกเจอทั้งคู่ ถ้าเจอเจอกันด้วย
โอ้โอ้อะไรสั่นๆวะ
คีย์บอร์ดติดตูด
เออยังไปได้ต่อ
<laughs>
โห
คนนำไม่เจอเพชรคนนำไม่เจอ
อู้แม่ง
ไปคนนำไม่เจอเพชรบอกเลย คนถือคีย์บอร์ดเจอ
เจอมาสามรอบแล้วบอส
เมื่อกี้เพชรถือคีย์บอร์ดไง
ถือไม่ถือกูก็เจอบอส
เดี๋ยว
อืมไกลละ
เปิดกี่ช่องแล้ววะ เหลือหนึ่งเหลือสองเหลือสามสี่ห้าหกเหลือเจ็ดห้อง
ห้องนี้เราไปกันแล้วใช่ป่ะมันก็ห้องนี้เลย
ใช่ใช่ เพชรเป็นห้องอะไรนี่วะ
โอ้
ไอ้เนี่ย
แบบนี้มันก็ไม่ดีนะ
อ๋อมันไม่เลือก ห้องที่ถูก
เออใช่ มันบอกว่าเลือกให้ดีเลือกให้ดีนะ
ถ้าไม่ดีก็ตายดิ
บอสไป ขวาร้ายซ้ายดีไปขวาเลย
ไปดิ ตาย
อ้ว
เออ
ไปทางไหนวะเมื่อกี้
ไปทางซ้ายขวาไม่ได้เลย ใครเกี้ยวตกคว่ำเลย
โอ้ shit
เป็นละสอง เพชร
look I have code I have to find a code อ๋อนี่ เมื่อกี้เดินไปมองอันนี้แล้วมันบอกว่าเออเอ้ยเฮีย ดู มันดูเหมือนให้หาโค้ด ขวาร้ายซ้ายดี
ซ้าย มันมีตรงไหนวะ ตรงไปทางตรงทางตรง มันวิ่งไม่ได้เนี่ย
มันก็เหลือทางเดียว
มันไม่อยู่สักทางเลยเพชร
โอ้โหศ พแม่งกระเด็นออกมาข้างนอกเลย
โอ้โหเพชร เรา ไม่อยากจะหยิบเลยเพชร คีย์บอร์ดอันนั้น
เอามันโผล่ออกมาแล้วเหรอ โอ้บอสจัดเลย
ทำเพื่อเพื่อนนะเว้ย
เพื่อเพื่อน โอ้ไม่เจออะไรเนี่ยว่ะ
ไม่มีแล้ววะ โคตรเสียวตอนหยิบทีนึงอ่ะ หัวใจหายวูบนึงอ่ะ
โอ้เรียบร้อยไป
แล้วหกใช่ปะ
นี่อันนี้อันนี้อันนี้ โค้ดยังไม่ต้องเปิดไปก่อนอ้าวแม่งไม่ติดอีก โอ้ เอ่อ
อ๋อไปนี่ไง พี่ไปก่อนหนึ่งสองสามสี่
อ๋อ
หนึ่งสองหนึ่ง ไม่ได้ใช่ไหม
ห้อง
ห้อง
อื่นก่อนแล้วกัน
คือห้องซ้อนห้องซ้อนห้องว่ะ
โอ้
ห้องซ้อนห้องอีกแล้ว เพชรคีย์บอร์ดจีเบงคีย์บอร์ดจีเบง มันมาจำสแกนตอนเนี้ย เพชรได้ยินเสียงอะไรเปล่า
ได้ยิน
อ๋อเพชรเนี่ยมันห้องอ๋อเพชรเนี่ยไง ห้องเหมือนกันเพชรมันห้องนั่นกัน
อ๋อ
อย่าออกมากเพชร
ออกดีกว่าบอส
ใช่ออกดีกว่า อ๋อนี่เพชรศูนย์แล้วมีศูนย์ละเจอศูนย์ละ ห้องอะไรวะ เข้ามา
เสียงอะไรวะแม่ง
มันกดชิปอะ มันกดชิปอะเพชร
บอสกูจะเลิกเล่นแล้วนะสอน
อุ้ย เพชร
อ่ะ
เราเจอว่ะ แล้วมันคืออะไร
เจอละ
เฟรดดี้
อุ้ย
เจอ <laughs> เต็มหน้าเลย
รู้สึกเหมือนเดจาวูเดจาวูผุดขึ้นหน้า
เฟรดดี้ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่เพชร
รู้สึกเหมือนเจอในฝันมาแล้วไอ้แบบนี้
ไม่ค่อยเท่าไหร่เท่าเฟรดดี้มั้งนะโอ้ย
กูจะไม่ผ่าน
โอ้ยเพชร โอ้ my god
อ๋อนี่เฟดดี้ชัดๆเลย
ใช่เฟรดดี้เหรอ
บอสก็คีย์บอร์ดอยู่อย่างนี้ไง
เออว่ะเฮ้ย มันทำให้ทำเนียนไม่ทำโคตรเนียนนะ
เนี่ยตรงไหนวะแม่งก็เห็นอยู่ว่าเป็นคีย์บอร์ด
ไม่ถึงว่าทำแบบ เป็น
เสียงอะไรวะแม่งน่ารำคาญว่ะ
ส่วนใน เออ ตกใจเมื่อกี้เพชรเราเจอสองตัวเลยเพชรเมื่อกี้
อืม แล้วก็ห้องถัดไป
เหลือห้าเพชร เฟรดดี้ไม่ค่อยน่ากลัวไง เป็นใครวะ
โอ้
สวัสดีนะจ๊ะ อุ้ย อุ้ย
แป๊บนึงนะบอส
ทำไม เพชร ชิบหายแล้ว เพชรไปไหนวะ เดี๋ยวผมขอตัดก่อนนะครับ